สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็เป็นวันแรกของการเปิดเรียนนะคะ แต่เราจะเปิดเรียนแบบไหนคะ เราจะมีการเรียนกันแบบรูปแบบออนไลน์นะคะเด็กๆ วันนี้เราก็มาเจอกันในวันอะไรคะเด็กๆ ในวันพุธที่ 18 พฤษภาคม 2565 นะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้แรกนะคะ ก็คือหน่วยการเรียนรู้เรื่องแรกรักประทับใจนะคะเด็กๆเดี๋ยวเด็กๆอยากเรียนรู้ไหมคะว่าหน่วยการเรียนรู้เรื่องแรกรักประทับใจ เราจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรกันคะเด็กๆเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เรื่องชื่อเล่นของเด็กๆ แล้วก็ชื่อเล่นของเพื่อนๆนะคะเด็กๆ เด็กๆแต่ละคนก็ต้องมีชื่อของตัวเองใช่ไหมคะ มีทั้งชื่อจริง นามสกุลจริง แล้วก็มีชื่อเล่น ถ้าเด็กๆมีชื่อเล่นกันแล้ว เด็กๆมีเพื่อนไหมคะ เด็กก็มีเพื่อนนะคะ เด็กๆก็จะต้องรู้จักชื่อเล่นของเพื่อนของเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่น คุณครูก็จะแนะนำชื่อเล่นของคุณครูก่อน คุณครูมีชื่อเล่นว่าครูนกนะคะเด็กๆเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆเรียนออนไลน์กันแล้ว อย่าลืมแนะนำชื่อเล่นของตนเอง ให้คุณครูได้รู้จักกันด้วยนะคะ เรามาเรียนรู้ชื่อเล่นกันต่อนะคะเด็กๆ คุณครูก็มีเพื่อน เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่า คุณครูมีเพื่อนแล้ว เพื่อนของคุณครูมีชื่อเล่นว่าอะไรเอ่ย เรามารู้จักชื่อเล่นเพื่อนของคุณครูกันนะคะเด็กๆเด็กๆคะพร้อมที่จะรู้จัก เพื่อนของคุณครูกันหรือยังคะ เห็นไหมคะ เด็กๆ คุณครูก็มีเพื่อนด้วย เด็กๆ อยากรู้จักชื่อเล่นของเพื่อนคุณครูไหมคะ อันนี้นะคะคือเพื่อนของคุณครู เพื่อนของคุณครูมีชื่อเล่นว่าครูจ้อยนะคะ เด็กๆเด็กๆจำได้หรือเปล่าคะอันนี้ก็คือครูจ้อยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเด็ก
เป็นเพื่อนของครูนก เด็กๆจำชื่อเพื่อนของคุณครูได้หรือยังคะจำชื่อคุณครูได้หรือยังคะ คุณครูชื่อเล่นว่าอะไรคะ คุณครูชื่อเล่นว่าครูนก เพื่อนของครูนกชื่อเล่นว่าอะไรคะ ชื่อเล่นว่าครูจ้อยนะคะ เด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆเราก็ได้เรียนรู้ถึงชื่อเล่นของตนเอง และชื่อเล่นของเพื่อนคุณครูกันไปแล้วนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆ ไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ คุณครูก็จะมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆ ได้เคลื่อนไหวร่างกายไปพร้อมกันนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เราไปฟังเพลงแล้วก็ไปเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงพร้อมกันเลยค่ะ
พร้อมๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเคาะให้จังหวะไปด้วย คุณครูจะให้สัญญาณเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา ชื่อของเธอฉันไม่รู้จัก ครูถามทักนักเรียนเข้าใหม่ ชื่อของเธอฉันจำไม่ได้ ชื่ออะไรขอให้บอกมา โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ใครร้องได้บ้างเอ่ย เก่งมากค่ะ ถ้าใครอยากฝึกร้องเพลงเพิ่มเติมนะคะ เด็กๆแค่กดเล่นเพลงนี้
เด็กๆคะเราก็ได้อะไรคะเราก็ได้ฟังเพลงสนุกๆกันไปแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆได้เคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงชื่อของเธอกันไปแล้วนะคะเด็กๆเดี๋ยวเรามาเข้าสู่กิจกรรมสร้างสรรค์กันนะคะเด็กๆวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทำใบงาน การระบายสีรูปภาพคนนะคะเด็กๆวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆได้ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่โดยการระบายสีรูปภาพคนนะคะเด็กๆเด็กๆสามารถทำกิจกรรมการระบายสีรูปภาพคนได้เลยนะคะ เรามาดูใบงานต่อไปกันนะคะเด็กๆว่าคุณครูจะให้เด็กๆทำใบงานเกี่ยวกับ การทำกิจกรรมอะไรกันเอ่ย ใบงานที่2นะคะเด็กๆเป็นกิจกรรมการอะไรคะเด็กๆการทำใบงานการใช้สีเทียน เด็กๆใช้สีเทียนนะคะผู้ปกครองช่วยหาสีเทียนให้กับเด็กๆด้วยนะคะใช้สีเทียนในการวาดภาพตามจินตนาการของเด็กๆนะคะเด็กๆเด็กๆสามารถทำกิจกรรมสร้างสรรค์ได้เลยนะคะเด็กๆวันนี้คุณครูก็ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะเด็กๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ค่ะ